สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหยก หรือคุณครูประภาสิริกุลนิยมค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนในเรื่องมาตราแม่กกกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูความหมายของมาตราแม่กกกันค่ะ มาตราแม่กก คือพยางค์หรือคำที่มีเสียงกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอคน กอไก่รอเรือ คอควายรอเรือเป็นตัวสะกด หรืออยู่ในพยัญชนะท้าย อาจมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ หรือบางคำอาจมีตัวการันด้วยก็ได้ค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กกกันค่ะ เช่นคำว่า มาก สุนัข ภาค เมฆ จักร สมัคร เป็นต้นค่ะ
ฉันนั้นคือแม่กบไม่ตลกนะหนูจ๋า ก็ขอ ขอขอมาเสียงไทยนะพาจดจำ กระนกชอบเมฆเลขอีกทั้งเด็กชอบขันคำมีการอยู่หลายคำหนูอย่าทำเป็นลืมเลือนแปลกมากครกยกนกอีกต้นกบมาเป็นเพื่อนสุขทุกข์คอยย้ำเตือนออกเสียงเหมือนกอไก่
แบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในวงกลมไปเติมลงในช่องว่าง แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ